เอาล่ะพอพูดถึงเรื่องของการแพร่ระบาดเราไปไล่เรียงดูกันกับแต่ละประเทศเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกกันไปว่าหนักหนาสาหัสนะคะ อ่ะมาดูกันที่ฝรั่งเศสค่ะฝรั่งเศสตอนนี้ประธานาธิบดี มาครงเนี่ยโอ้โหคือ ต้องเจอศึกหนักเลยทีเดียวนะนะคะเพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยมีประชากร หกสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านคนฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยนะคะ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าติดเชื้อไปแล้วเนี่ย สิบจุดสี่ ล้านค่ะแล้วก็เสียชีวิตนะคะ หนึ่งจุดสองสอง แสนคน ซึ่งล่าสุดเนี่ยตัวเลขของเขาเนี่ยนะคะก็ปาเข้าไป สามแสน กว่า สองแสน กว่าคือทุบสถิติจริงๆของฝรั่งเศสเนี่ยนะคะก็เลยทำให้ อย่างรัฐมนตรีนะคะสาธารณสุขของฝรั่งเศสเนี่ยได้มีการแจ้งกับทางรัฐสภาเลยว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่เท่าที่จำได้เนี่ยอยู่ประมาณ สามแสนสามหมื่น แต่ว่าหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยปรากฏว่าหน่วยงานสาธารณสุขฝรั่งเศสนะคะสาธารณสุขของฝรั่งเศสเนี่ยได้ออกมาให้ตัวเลขยืนยันเนี่ยนะคะอยู่ที่ สามแสนสาม สองหมื่นสองร้อยห้าสิบสอง รายก็คือตัวเลขเมื่อวานนะคะท่านผู้ชมซึ่งรัฐบาลฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็เลยมีแผนที่จะปรับใช้มาตรการใหม่โดยจะมอบบัตรผ่านวัคซีนให้เฉพาะกับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบแล้วเท่านั้นจากปัจจุบันนะคะที่อนุญาตให้ประชาชนแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนผลตรวจที่เป็นลบหรือว่าหลักฐานที่ยืนยันว่าเพิ่งจะหายป่วยจากโควิดก่อนเข้าใช้บริการในร้านอาหารคาเฟ่และก็พื้นที่สาธารณะอื่นๆซึ่งเนี่ยนะคะ ก็ปรากฏว่าตอนนี้คนก็แห่กันไปฉีดวัคซีนนะคะ ทางประธานาธิบดีมาครงเนี่ยเขาออกมาเตือนเลยว่ารัฐบาลเนี่ยจะใช้มาตรการกดดันต่างๆเพื่อที่จะทำให้ผู้ที่ปฏิเสธในการฉีดวัคซีนนั้นต้องอยู่อย่างยากลำบาก โดยสำหรับคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนผมตั้งใจที่จะป่วนชีวิตของพวกเขานี่ประธานาธิบดีใช้คำคำนี้เลยนะคะใครก็ตามที่ไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยผมตั้งใจที่จะป่วนชีวิตของพวกเขาเลย โดยผู้นำฝรั่งเศสอธิบายอีกด้วยนะคะบอกว่า พวกคนเหล่านี้คือพวกที่ไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยจะถูกจำกัดกิจกรรมนอกบ้านและการเข้าสังคมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เราจำเป็นต้องบอกคนที่ไม่ฉีดวัคซีนว่าพวกคุณจะเข้าร้านอาหารไม่ได้คุณจะนั่งในร้านกาแฟไม่ได้คุณจะเข้าโรงละครไม่ได้และคุณจะเข้าโรงภาพยนตร์ไม่ได้อีกต่อไป ถ้าเสรีภาพของคุณมันไปคุกคามเสรีภาพของคนอื่นคุณก็เป็นคนที่ไม่รับผิดชอบและคนที่ไม่รับผิดชอบก็ไม่ถือว่าเป็นพลเมืองของเราอีกต่อไปโอ้โหคำพูดของประธานาธิบดีฝรั่งเศสเนี่ยนะคะงวดนี้เนี่ยโดนฝ่ายค้านรุมถล่มอย่างหนักแล้วค่ะและเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับว่าตอนนี้ผู้นำของฝรั่งเศสไม่รู้ว่าจะใช้วิธีไหนแล้วล่ะนะคะจัดการกับคนที่ไม่ยอมฉีดวัคซีนนะคะซึ่งทำให้เป็นปัญหาที่ตัวเลขนะคะของผู้ป่วยโควิดในฝรั่งเศสนั้นตัวเลขมันพุ่งพรวดกันเลยทีเดียว